คอเลสเตอรอลสูงทำยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ การที่เรากลัวคอเลสเตอรอลสูงกลัวว่าจะเกิดเรื่องโรคหลอดเลือดสมองและหลอดเลือดหัวใจใช่ไหมคะ การที่จะดูว่ามีความเสี่ยงหรือไม่ที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ ไม่ได้ดูเฉพาะค่าไขมันรวมค่ะ เราต้องดูให้ครบทั้ง สี่ ค่านะคะ และดูที่สัดส่วนด้วย โดย สี่ ค่านี้นะคะ ก็จะมี total cholesterol เอช ดี แอล แอล ดี แอล แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ค่ะ และสัดส่วนที่จะบอกว่ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจหรือไม่ ใช้สูตรที่ชื่อว่า สอง สาม สี่ นะคะ สอง มาจากการที่ใช้ไตรกลีเซอไรด์หารด้วย เอช ดี แอล ค่ะ ไม่ควรจะเกิน สอง และ สาม มาจาก แอล ดี แอล หารด้วย เอช ดี แอล ไม่ควรเกิน สาม ค่ะ สี่ มาจากการที่ใช้ total cholesterol หารด้วย เอช ดี แอล ไม่ควรเกิน สี่ ค่ะ ถ้าเกินตัวเลขเหล่านี้แล้ว คือเกิน สอง เกิน สาม และเกิน สี่ หมายถึงว่าผู้นั้นจะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองหัวใจนั่นเองค่ะ และจากสูตรสัดส่วนนี้จะเห็นว่าใช้ total cholesterol แอล ดี แอล แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์มาหารด้วย เอช ดี แอล ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำให้สัดส่วนนี้น้อยลงก็คือ ลดตัวบนนะคะ คือลด total cholesterol ลด แอล ดี แอล หรือว่าลดไตรกลีเซอไรด์ใช่ไหมคะ หรือเราจะเพิ่มตัวล่างก็คือเพิ่ม เอช ดี แอล ก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้สัดส่วนนั้นน้อยลงนั่นเองนะคะ วันนี้เรามี สอง วิธีนะคะ ก็คือเพิ่ม เอช ดี แอล และลดค่าตัวบนทั้งหลายนะคะ ก็คือลด แอล ดี แอล หรือว่าไตรกลีเซอไรด์หรือว่า total cholesterol มาฝากค่ะ ข้อแรกคือเพิ่ม เอช ดี แอล นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีวิธีไหนเราจะเพิ่ม เอช ดี แอล ได้บ้าง หนึ่ง ควบคุมอาหารโดยการที่ทานไขมันดีค่ะ ไขมันดีก็เช่นถั่วเปลือกแข็งต่างๆนะคะ เช่นอัลมอนด์หรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แต่เราก็ไม่ควรที่จะทานเยอะค่ะ ควรทานสักหนึ่งฝ่ามือต่อวันก็เพียงพอแล้วนะคะ และจำพวกไข่แดง อะโวคาโด น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ น้ำมันมะกอกสกัดเย็น เหล่านี้ก็คือเป็นไขมันดีค่ะ และเลี่ยงไขมันทรานค่ะ ไขมันทรานก็จะเป็นพวกครีมเทียม เนยเทียม มาการีนนะคะ รวมถึงน้ำมันพืชต่างๆ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเลี่ยงของทอดด้วยนะคะ ที่จะทำให้เราลดในส่วนของไขมันทรานลงค่ะ และยังมีกลุ่มพวกขนมก๊อบแก๊บทั้งหลายด้วยนะคะ ก็จะมีไขมันทรานเป็นส่วนประกอบด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อแรกนะคะที่จะเพิ่ม เอช ดี แอล นั่นเองค่ะ และข้อที่สองในการเพิ่ม เอช ดี แอล ก็คือการออกกำลังกายค่ะ ถ้าเราออกกำลังกายนะคะ อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที ห้า วันต่อสัปดาห์ ก็จะสามารถช่วยในส่วนของการเพิ่ม เอช ดี แอล ได้เช่นกันค่ะ และอีกข้อนึงนะคะที่จะลดสัดส่วนไขมัน เพื่อที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดสมองและหัวใจนะคะ ก็คือลดอาหารกลุ่มแป้งและน้ำตาลนะคะ หรือลดคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ ถ้าเราลดอาหารกลุ่มแป้งน้ำตาล หมายถึงว่าก็จะลดการเกิดการอักเสบในหลอดเลือดนั่นเองนะคะ เมื่อการอักเสบในหลอดเลือดลดลง คอเลสเตอรอลก็จะน้อยลงนั่นเองค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ และอย่าลืมครั้งหน้าตรวจค่าไขมันตรวจให้ครบทั้งสี่ค่านะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ